ยืนแลทั้งน้ำตา อยากย้อนเวลากลับไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม รถแช่น้ำอยู่ 2 วันนะครับ ทำให้เป็นสนิมกินขาดแบบนี้เลยนะครับผม เจ้าของรถเลยมีซาวกันเลยนะครับ ตัดสินใจนะครับ พารถเข้ามาหาบังแมนนะครับ สปาช่วงล่างเพื่อที่จะทำการพ่นกันสนิมนะครับผม มาที่บังแมนก็ดับอายแบบชัดเจนกันเลยนะครับ ขึ้นลิฟต์กันก่อนนะครับ โซโล่กันก่อนเลยช่วงล่างนะครับ สภาพช่วงล่างนี่เละมันเละนะครับผมนะ แต่ว่าช่างของเราจะสปาให้หมดนะครับ ตรงไหนที่ว่ามีสนิมท่อเลยนะครับ เราใช้เป็นงาน detailing หมดเลยนะครับ เป็นงาน built-in นะครับ เราจะบิวทุกซอกทุกมุมทุกจุดหมดเลยนะครับ น่าจะใช้วิธีการเดิมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นท่อเครื่องเลยนะครับ เราขัดล้างให้แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่ว่าเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขัดสนิมออกนะครับ สนิมก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ เราต้องเคลียร์สนิมออกให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะพ่นกันสนิมเข้าไปถึงเนื้อเหล็กข้างในนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ได้นานนะครับ กันนี้ก่อนพ่นสนิมนะครับ บังแมนจะใช้เป็นตัวน้ำยาบล็อกสนิมเข้าไปก่อนนะครับผม พอบล็อกเสร็จเราก็ใช้สีกันสนิมพ่นเข้าไปเลยครับ สีตัวนี้เป็นสูตรเรซินอะคริลิกแบบเคลือบเงา เอาใจสายรักรถนะครับผม มาที่บังแมนจัดให้ได้หมดนะครับ คำมาที่นี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผม ของแท้นะครับ ใครชอบของแท้ของชัดเจนนะครับ จองคิวเข้ามาบังแมนเลยครับ บังแมนดับให้หล่อปันนี้เลยนะครับ รถใครที่ว่ามาเละเป็ดเปล็ดนะครับผมนะ รับรองได้หลบปันนี้ไปเหมือนทุกคันเลยนะครับผม คันนี้ก็มาพ่นกันสนิมช่วงล่างในราคา 4,900 บาท เพื่อนๆ บังแมนล้างล้อให้กันนะครับ ล้อนี่จะล้างแบบ detailing นะครับ ตามซอกตามมุมตามรู เราเก็บงานได้หมดเลยนะครับ ล้อล้างนอกล้างในเลยครับ ตัวหนังสือที่ว่าดำๆก็จัดให้ขาวกันไปเลยนะครับผม นี่ก็ใส่ล้อตั้งพ่นให้เรียบร้อยนะครับ ไปต่อกันไปเลยนะครับ เจ้าของรถว่าให้พ่นที่พื้นในเก๋งให้กันนะครับ เพราะว่าเป็นสนิมนะครับ เราก็ได้ทำการรื้อนะครับ ก็จะเจอสนิมแบบนี้เพื่อนๆเลยครับ เจอมาสนิมเปื่อยเลยเพื่อนๆเลย ตัวถังรถนะครับผมนะ โดนน้ำแช่น้ำอยู่ 2 วันนะครับ ทำให้ตัวถังเปื่อยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าอันตรายมากนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ นี่ครับ สโลว์การขัดกันเลยนะครับผม ขัดลมแล้วก็บล็อกสนิมนะครับผมนะ ด้วยช่างชำนาญงานของเรานะครับ ปิดแล็บได้เรียบร้อย นี่เป็นน้ำยาบล็อกสนิมนะครับ บล็อกสนิมหยุดไม่ให้มันเกิดการเกิดสนิมเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้เป็นสีเรซินอะคริลิกแบบเคลือบเงานะครับผม พ่นเข้าไปเลยนะครับ จะเรียบเนียนไปกับชิ้นงานอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับ มันเลียดไปเลยเพื่อนๆเลยครับผม ว่าเพื่อนๆว่าสวยไหมครับผม ชัดเจนไหมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หลังจากที่เราพ่นเสร็จก็เราก็จะมาประกอบนะครับผมนะ ประกอบรอบเลยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แน่นอนครับ ช่างของเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ใครชอบงานปันนี้ก็สามารถติดต่อจองคิวเข้ามาได้นะครับผม บังแมนจัดการแถมโฟมสลายคราบให้กันนะครับ โฟมตัวนี้เป็นสูตรแบบว่าเคลือบเงาไปเลยนะครับ พอพ่นเสร็จรถของคุณลูกค้านะครับ จะแววนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ คันนี้ก็จบสวยๆงามๆกันไปเลยนะครับผมนะ พ่นกันสนิมภายในเก๋งนะครับ และก็พ่นสนิมช่วงล่างนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม